คุณพ่อท่านหนึ่ง เล่าให้ฟังว่ามีเด็กหญิงเลี้ยงแกะคนหนึ่งที่ชอบไปเยี่ยมวัดเล็กๆของแม่พระ ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาลูกหนึ่ง ขณะที่ฝูงแกะกำลังเล็มหญ้า เธอก็สนทนากับพระมารดาที่รักของเธอ และถวายสาธุการแด่พระนาง เมื่อเห็นว่ารูปแม่พระเล็กๆรูปนั้น ซึ่งเป็นรูปแกะสลัก ไม่มีเครื่องตกแต่งใดๆ เธอก็เริ่มทำเสื้อคลุมให้ วันหนึ่ง เธอก็ไปเก็บดอกไม้จากท้องนามาร้อยเป็นพวงมาลัย และปีนขึ้นบนพระแท่นในวัดเล็กๆนั้น และเอาพวงมาลัยวางไว้บนศีรษะของรูป พลางกล่าวว่า พระแม่ของลูก ลูกอยากจะเอาทองและเพชรพลอย มาทำมงกุฎประดับศีรษะของพระนาง แต่ว่าลูกยากจน ฉะนั้นโปรดรับมงกุฎดอกไม้นี้เถิด โปรดรับไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ลูกมีต่อพระแม่ เด็กหญิงผู้นี้พยายามรับใช้และให้เกียรติแก่พระแม่ด้วยการกระทำเช่นนี้ ทั้งนี้ให้เราดูสิว่าพระแม่ผู้มีใจดีนี้จะตอบแทนการเยี่ยมและความรักของเธออย่างไร ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนี้ป่วยและเกือบจะสิ้นใจ เผอิญมีนักบวชสองคนผ่านมาที่นั่น ทั้งสองรู้สึกเหนื่อยก็นักพักร่มอยู่ใต้ต้นไม้ คนหนึ่งหลับไป อีกคนหนึ่งไม่ได้หลับ แต่ทั้งสองได้เห็นภาพประจักษ์เหมือนเหมือนกัน เขาเห็นเด็กหญิงสวยงามเป็นจำนวนมาก ในจำนวนนี้มีคนหนึ่งที่สวยงามและสง่ากว่าเพื่อน นักบวชคนหนึ่งถามหญิงสาวนั้นว่า ท่านคือใคร และทำไมถึงได้เดินในทางขรุขระนี้เล่า หญิงนั่นตอบว่า เราคือพระมารดาพระเป็นเจ้า และกำลังเดินทางพร้อมกับพรหมจารีเหล่านี้ ไปที่กระท่อมใกล้ๆนี้ เพื่อไปเยี่ยมเด็กเลี้ยงแกะหญิง ซึ่งเคยมาเยี่ยมเราบ่อยๆ เมื่อกล่าวคำนี้แล้ว ทั้งหมดก็อันตรธานหายไป ผู้รับใช้พระเป็นเจ้าทั้งสอง ก็พูดกันว่า เราจงไปเยี่ยมเธอด้วยเถอะ ทั้งสองก็ออกเดินทางทันที เมื่อได้พบกระท่อมของเด็กสาว ที่กำลังจะสิ้นใจแล้ว เขาก็เข้าไปข้างใน และพบเด็กหญิงคนนั้นนอนอยู่บนฟางหญ้า ทั้งสองคำนับเธอ เด็กหญิงคนนั้นกล่าวแก่ภรดาทั้งสองว่า ภรดาที่รัก จงวอนขอพระสวามีเจ้า และโปรดให้ท่านเห็นผู้ที่กำลังมาช่วยหนูเถอะ ทั้งสอง ก็คุกเข่าลงทันที และเมื่อเห็นแม่พระอยู่ข้างๆเด็กหญิงที่กำลังจะสิ้นใจ ในมือของพระนางถือมงกุฎ พระนาง กำลังปลอบใจเธอ ในทันทีทันใดนั้น บรรดาพรหมจารีก็พากันร้องเพลง และพอเพลงอันหวานไพเราะนี้เริ่มขึ้น วิญญาณของเธอก็ออกไปจากร่าง แม่พระ วางมงกุฎ บนลงศีรษะของเธอ และนำวิญญาณของเธอ เข้าสู่สวรรค์ กับพระนาง โปรดให้ดวงใจของข้าพเจ้า โหยหวน และวิญญาณของข้าพเจ้า ละลายและสูญหาย ไปด้วยความรักของพระองค์เถิด โอ้พระเยซูองค์พระมหาไถ่ ผู้สุดเสน่หา และพระมารดามารี ที่น่ารักยิ่งของลูก แต่ถ้าไม่มีพระสถานของพระองค์มาช่วย ข้าพเจ้า ก็ไม่อาจจะรักพระองค์ได้ ดังนั้น จงโปรดเถิดโอเยซูมาริอา โปรดประทานให้วิญญาณของข้าพเจ้า รักพระองค์อย่างเหมาะสม